ค่ะมาค่ะเราเป็นสายแบบว่าเป็น beauty guru อยู่แล้วการมา
อืม
ค่ะ
ร่วมเปิด Shop Dior ครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
วันนี้ก็ดีใจที่ได้มา เป็นครั้งแรกที่หลิงกับออมนะคะ มาร่วมเปิด Shop Dior
ใช่ค่ะ
ใช่ก็ดีใจค่ะ อยากเห็นข้างในแล้วยังไม่ได้เข้าข้างใน
อ่าเพิ่งมาถึงเลย
ใช่ เพิ่งมาถึงเลยค่ะ ใช่
อันนี้ก็
ออมนะคะ
ดีใจเหมือนกันแต่ว่าอันนี้แอบมาช้อปปิ้งคนเดียว
อ้าวเหรอมา
อ๋อแอบมาแล้ว
มาแล้ว
แล้วอ๋อ
ได้ สอยของกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะก็อยากให้ทุกคนได้มากันเยอะๆค่ะ
อ่า
ข่าวลือว่าเราเหมาไปแบบทุกฟลอร์เลย
อืม
เลยเหรอคะ
ทุกอย่างใน Dior ใช่มันลือมาหนาหูมากว่าตรงนี้คือเรา มหาเศรษฐีอะว่าง่าย
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
อ๋อ
ๆใช่ไหมล่ะ
นะ
ใช่
เดี๋ยวคนอื่นจะเข้าใจผิดเอา
ว่า
ใช่
เขาเหมา
เราเหมาแล้วเราก็เอาไปแบ่งเจเจใช้ค่ะเพราะว่าใช้คนเดียวคงไม่หมด
อ๋อเหรอ แต่ว่ามาให้พี่เขาด้วย
พูดไปเรื่อย
อ๋อไม่ได้ให้อ่ะฝากเชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อยสำหรับใครที่เป็นสาวก Dior แฟนคลับ
<laughs> ค่ะ
อืม
ก็
ค่ะ
เจเจก่อน
ค่ะน้องออมเลยค่ะ ได้เลยไม่เป็นไรไม่ได้เลย
ขอโทษ เออ
อ่ะใครเป็นงานเป็นการได้นะลูกมา
จะบอกว่า เชิญชวนทุกคนมา Shop Dior ใหม่ที่ เอ็มควอเทียได้นะคะ ก็ของเยอะมาก ไปเดินมาแล้วรู้สึกว่าของเยอะมากถ้าไม่รู้ว่าจะซื้อให้ใคร ซื้อให้เพื่อนซื้อให้แฟนก็ได้ ถ้าเกิดตัวเองมีเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า เออ
อืม
อ่ะถามเรื่อง fashion week ที่เราไปมาหน่อย
เป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ
fashion week เหรอคะ ดีมากอากาศดีมากแล้วก็จริงๆก่อนเข้างานอ่ะตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าก็ออกมาดีคือภาพรวมออกมาดีหลิงก็ดีใจค่ะใช
ใช่ค่ะ
่
เรียกว่าลุ้นแฟนๆคือว่าแบบชื่นชมเราทั้งคู่เหมือนกันรูปออกมาจึ้งมากเลย
ใช่ขอบคุณนะคะ
ต้องขอบคุณด้วย
ทั้งการแต่งหน้าทั้งชุด
ขอบ ขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณมากคือเราก็แบบเขาเรียกว่า represent Thailand ไปเป็นตัวแทนของ Thailand ไป Dior ก็รู้สึกว่า เออถ้าคนดูแล้วชอบแล้วก็ชื่นชอบ Dior เราก็ดีใจ ใช่ค่ะส่วนโชว์ของ Dior ก็สนุกค่ะสามารถไปตามดูได้แฟชั่น
ใช่ค่ะ
ทำการบ้านไปหนักไหมคะอ๋อ
เออเราแค่ดูว่ารูปแบบมันเป็นยังไงแค่นั้นเองค่ะใช่เราก็เหมือน มันจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ตื่นเต้นแค่นั้นเองก็แต่ก็ทำไปบ้าง
แต่ว่าแฟนๆไปต้อนรับแบบอบอุ่นมากใช่ไหมลงรถมาคือแบบกรี๊ดแบบจนแบบกาดต้องแบบวุ่นวายกันเลยทีเดียว
ใช่อันนี้ ใช่กำลังจะเล่าให้ฟังเลยว่าอีกอย่างหนึ่งที่น่าตื่นเต้นมากก็คือแบบมีแฟนๆไปหาเราเยอะมากแล้วเราก็ดีใจกันมากคือเหมือนพอเราไปไกลๆอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจะมีจะเหมือนมีจะมีเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายพอไปเราก็ได้ต้อนรับอย่างอบอุ่น
อ่า วันนั้นคือนับแสนคนเนาะที่มาแบบ
อุ๊ย
กากเกลื่อนเลยอ่ะบริเวณงาน
ราชมังกีฬาสถาน
อะไรประมาณนั้นเลย
ใช่ใช่
เออตกใจไหมตกใจไหมพี่หลิงตกใจไหมตอนลงมาแบบอุ้ยเป็นขับเพียบเลย
อ่าฮะ
ถ้าแสนคนก็น่าจะตกใจอยู่ค่ะ
แต่วันนั้นก็เยอะ
เยอะ
ใช่วันนั้นไปเยอะ
เยอะเยอะ
มีป้าย
มากไป
ค่ะ
ไฟมีอะไรด้วยมีป้ายอะไรด้วยเนาะ
เยอะมาก ใช่มีป้ายหลิงออมอะไรอย่างเงี้ยให้รู้ให้พวกเรารู้ว่าแบบเออพวกเขาอยู่ตรงนี้นะน่ารักมาก
พอเห็นแล้วอุ่นใจ
ๆอืมเห็นแล้วอุ่นใจเลย
แต่ว่าแฟนๆเราก็เยอะ
ใช่
แฟนๆเราก็เยอะ
มีแฟนๆก็อุ่นใจ
อืม
แต่แฟนๆก็ชื่นชมเนาะที่แบบเราไปช่วยกาดที่ปากกาที่ตาหรือว่าอะไรไหมฮะ
อืม
อ๋อใช่คือด้วยที่ว่าตอนนั้นคนเยอะแล้วก็มีความวุ่นวายก็คือแบบเรากำลังรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยใช่แต่ว่าทั้งบริการโอเคแล้วแล้ว
อืม
อืม
ก็ฝั่งแฟนๆก็ออกมาขอโทษไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ตอนนั้นตกใจไหมลูกตอนที่เกิดเหตุการณ์
เออพี่หลิงน่าจะเห็นแต่หนูยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่
เห็นใช่ไหม พี่หลิงเห็นตอนเกิดเรื่องเลย
ใช่ เห็นใช่ค่ะคือพอเหมือนพอมีคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยหลิงจะชอบแบบสังเกตและจับตาแล้วว่าแบบใครหายหรือเปล่าใครล้มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งที่หลิงกลัวมากๆก็คือกลัวมีคนล้มหรือว่ามีคนบาดเจ็บนั่นเองก็เลยแบบสังเกตรอบข้างเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เขาจะเป็นคนแรกที่เห็นเหตุการณ์เสมอ
ใช่ เป็นตะวัน
เวลาแบบ
นำ19 เสมอ
ถูกเป็นตะวันนำ 19เสมอ
เป็นบริการใช
ใช
เออ่
่ก็เลยใช่พอมีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะปกป้องหรือว่าหลีกเลี่ยงให้มากมากที่สุด
อืม
อืม
แต่เราก็ส่ง
พี่กาดเขาบาดเจ็บขนาดไหนลูกตอนนั้น
อ๋อเขาลืมตาได้แล้วพวกเราก็แบบเออถามว่าพี่หลิงก็คือถามว่าเขาโอเคไหมอันนี้ไม่รู้จะทำอะไรมีน้ำตาเทียมอยู่ในกระเป๋าก็เลยยื่นให้นางไป
อ๋อ
ใช
อะไรอย่างเงี้ย่ค่ะก็
แต่ว่าใช่
ดี
ใช่ค่ะแต่ว่าเท่าที่ดูคือหลังจากที่เขาแบบลืมตาตาก็ไม่
ไม่ได้เลือดอะไรอย่างงี้ใช่ก็คือปกติลืมตาได้เขาบอกแบบ I'm fine แล้วเขาโอเค
ได้แบบหายใช่ไม่ได้ ลืมตาได้แล้วก็
คือตอนหน้าหลิงตอนนั้นคือตกใจหรือว่าเป็นห่วงมากๆอะไรกันเนาะสองคนเห็นหน้าชัดมาก
แล้ว ตกใจ
เป็นห่วงใช่ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะอาจจะมีโอกาสที่แบบตาแดงหรือว่าอะไรใดๆก็เลยเราก็เลยแบบห้ามเขาไว้ก่อนใช่เพราะว่าในมุมของอีกฝั่งหนึ่งก็จะอาจจะไม่เห็นมุมข้างหน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็เลยบอกว่าเออต้องหยุดหยุดก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
แล้วหลังจากนั้นหลิงก็แบบไม่กล้ารับเซ็นอะไรอย่างเงี้ยกลัวกลัวมีบริการดแบบว่าโดนอีกใช่
เออ ได้รับบาดเจ็บ อืม
คือณตอนนั้นมีแบบคนล้อมเราก็เลยแบบว่าเออไม่อยากให้ มีอะไรบาดเจ็บอีกแล้ว
แสดงว่าเวลาเราไปงานอะไรพวกนี้เราก็ต้องเหมือนแบบมีกฎเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆใช่ไหมเพราะเราเจอประสบการณ์อะไรมาต่างๆอะไรเงี้ยใช่ไหม
กฎเหรอจริงๆไม่ถือว่าเป็นกฎค่ะแต่ว่าถ้าแบบว่าสถานการณ์ไหนที่แบบ คือใช่มันปรับตามสถานการณ์ที่เราเคยเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะใช้ประสบการณ์ว่าสถานการณ์ตอนนี้เราควรจะอยู่นิ่งๆและต้อง
เฉิน ใช่ใช่ใช่
อืม
ตั้งสติมากๆเพื่อที่จะให้คนรอบข้างเราปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสมมติเราเดินไวเกินแล้วแบบอาจจะเกิด
ค่ะ
คนล้มได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะ
ก็ต้อง slow down นิดนึ ง
slow down นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอเคได้ขอบคุณค่ะ
โอเค เรียบร้อยค่ะขอบคุณมากค่ะ
สาวๆ thank you so much โอเค
ครับ
take a photo.